การบริจาคให้กับโรงพยาบาลเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้ว เพราะโรงพยาบาลเป็นสถานที่ที่ช่วยเหลือชีวิตคน คนเราบั้นปลายชีวิตก็ไม่ได้เอาอะไรไป ถ้าผมมีโอกาสที่จะทำเพื่อผู้อื่นได้ ผมก็จะทำ เพราะผมเคยเป็นผู้รับจึงขอเป็นผู้ให้ต่อไป คุณชูเกียรติ ปิติเจริญกิจได้บริจาคเงินเพื่อสร้างตึกพิเศษชูเกียรติปิติเจริญกิจ ห้า ชั้น สามสิบห้า ห้อง พร้อมอุปกรณ์ทางการแพทย์และอุปกรณ์สำนักงาน มูลค่า สามสิบเก้าล้านสี่แสนหกหมื่นเก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด บาท ทั้งนี้ยังบริจาคเงินให้ตึกพิเศษชูเกียรติปิติเจริญกิจโรงพยาบาลปัตตานี ปีละ สี่หมื่น บาท บริจาคเงินให้โรงพยาบาลปัตตานี ปีละ หนึ่งหมื่น บาทต่อเนื่องจนถึงปัจจุบันเป็นระยะเวลา สิบสาม ปี และบริจาคเงินเพื่อซ่อมบำรุงตึกพิเศษชูเกียรติปิติเจริญกิจ มูลค่า ห้าแสนสี่หมื่นหกพันหกร้อยห้าสิบ บาท รวมมูลค่า สี่สิบล้านหกแสนหกหมื่นหกพันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด บาท บริจาคเงินเพื่อสร้างห้องผ่าตัดพร้อมอุปกรณ์และเครื่องมือทางการแพทย์ที่ทันสมัยจำนวน สอง ห้อง มูลค่า สิบสี่ ล้านบาท บริจาคเครื่องตรวจคลื่นหัวใจด้วยคลื่นเสียงสะท้อนหรือ เอ็กโคคาร์ดิโอแกรม มูลค่า ห้าล้านห้าแสน บาท บริจาคเงินสร้างสะพานคอนกรีตโดยใช้ชื่อว่าสะพานชูเกียรติปิติเจริญกิจเพื่อเชื่อมต่อบ้านพักของบุคลากรกับโรงพยาบาลปัตตานี มูลค่า สอง ล้านบาท บริจาคเงินเพื่อใช้ในการจัดซื้อเครื่องทดสอบสมรรถภาพหัวใจขณะออกกำลังกาย มูลค่า หนึ่ง ล้านบาท บริจาคเครื่องให้อากาศผสมออกซิเจนอัตราการไหลสูง เพื่อการช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ผู้ป่วยภาวะหัวใจล้มเหลว หรือภาวะพร่องออกซิเจนจำนวน สาม เครื่อง มูลค่า หกแสน บาท บริจาคจอมมอนิเตอร์การผ่าตัดส่องกล้องทางการแพทย์ ทรี ดี โฟร์ เค มูลค่า ห้าแสน บาท บริจาคเงินเพื่อสมทบทุนอุปกรณ์และเครื่องมือทางการแพทย์ที่ทันสมัย มูลค่า สามแสนเจ็ดหมื่น บาท บริจาคเงินให้กับโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสายบุรี อำเภอสายบุรี จังหวัดปัตตานี เพื่อสมทบทุนในการจัดซื้อที่ดินมอบให้ มูลค่า สามแสน บาท บริจาคเงินเพื่อใช้ในการจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ เพื่อให้เจ้าหน้าที่ได้ใช้ในการป้องกันตนเอง สู้กับโควิด มูลค่า สองแสนสี่หมื่นสามพันสี่ร้อยแปดสิบ บาท บริจาคเครื่องตรวจคลื่นหัวใจจำนวนหนึ่งเครื่อง ที่นอนยางพาราป้องกันแผลกดทับจำนวนสามหลัง กรวยจราจรขนาด แปดสิบ เซนติเมตรจำนวน สิบห้า อัน รองเท้าบูทจำนวน สิบสาม คู่ เสื้อกันฝนจำนวน สิบสาม ชุด รวมมูลค่า หนึ่ง แสนสี่หมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท บริจาคเงินให้กับมูลนิธิโรงพยาบาลสงขลานครินทร์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเพื่อสมทบทุนศูนย์โรคหัวใจภาคใต้มูลค่า สิบ ล้านบาทบริจาคเงินให้กับภาควิชาจักษุวิทยาคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่เพื่อซื้อกล้องถ่ายภาพและตรวจวิเคราะห์ระบบการไหลเวียนของเส้นเลือดในจอประสาทตาด้วยการฉีดสีฟลอเรเซียนด้วยระบบเลเซอร์สแกนจำนวนหนึ่งเครื่องมูลค่า เจ็ดล้านแปดแสนห้าหมื่น บาทบริจาคเงินให้กับมูลนิธิโรงพยาบาลสงขลานครินทร์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเพื่อใช้ในการจัดซื้อเครื่องเลเซอร์รักษาจอประสาทตายี่ห้อคานไซส์เครื่องมือแพทย์สามารถรักษาได้หลายโรคมูลค่า สองล้านห้าแสน บาท บริจาคเงินให้กับมูลนิธิโรงพยาบาลหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเพื่อสมทบกองทุนหลอดเลือดในสมองมูลค่า ห้าแสน บาท บริจาคเงินให้กับคณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเพื่อสมทบกองทุนเฉลิมพระเกียรติร้อยปีสมเด็จย่ามูลค่า หนึ่งแสน บาทบริจาคเงินให้กับมูลนิธิโรงพยาบาลสงขลานครินทร์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาสมทบทุนวันมหิดลเพื่อสร้างอาคารเย็นศิระสามมูลค่า หนึ่งแสน บาท มูลนิธิชูเกียรติปิติเจริญกิจและครอบครัวได้บริจาคเงินและอุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลปัตตานีโรงพยาบาลสงขลานครินทร์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาและมูลนิธิโรงพยาบาลหาดใหญ่จังหวัดสงขลารวมมูลค่า เก้าสิบสามล้านสองแสนสองหมื่นสี่พันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด บาท และนอกจากนี้ทางมูลนิธิชูเกียรติปิติเจริญกิจอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาได้มีการบริจาคทุนการศึกษาและอุปกรณ์สำนักงานให้กับโรงเรียนสถานศึกษาต่างๆและหน่วยงานต่างๆในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาอย่างต่อเนื่องเริ่มจากปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จนถึงปีปัจจุบันรวมเป็นเงิน สี่ล้านห้าแสน บาทด้วยเช่นเดียวกัน เท่าที่ได้กล่าวมานี้เป็นการทำคุณประโยชน์เพียงส่วนหนึ่งของคุณชูเกียรติปิติเจริญกิจ ยังมีคุณประโยชน์อีกมากมายที่ยังไม่ได้กล่าวถึง
สวัสดีครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับกับผมนายแพทย์นุสตาสาและก็เป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลปัตตานีขอขอบพระคุณคุณลุงชูเกียรติ และครอบครัวปิติเจริญกิจทุกๆท่านที่ให้การสนับสนุนโรงพยาบาลปัตตานีมาอย่างยาวนาน และหวังว่า จะอยู่คู่กับโรงพยาบาลปัตตานีตลอดไปนะครับในนามตัวแทนของ โรงพยาบาลปัตตานีก็ขออวยพรให้คุณลุงชูเกียรติมีสุขภาพที่แข็งแรง แล้วก็อยู่คู่กับ ชาวปัตตานีและโรงพยาบาลปัตตานีตลอดไปขอบคุณมากครับ
ดังสุภาษิตจีนที่ว่า เปรียบเทียบคนสูงอายุหรือคนแก่ว่า เหมือนจุดเทียนสู้ลม จะดับเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ผมจึงถือโอกาสนี้ทำแต่สิ่งที่ดีๆให้กับสังคม ตามกำลังความสามารถเท่าที่ผมจะทำได้ และจะทำจนกว่าวินาทีสุดท้ายของผม ในนามของครอบครัวปิติเจริญกิจ ขอขอบพระคุณแขกผู้มีเกียรติ คณาจารย์ คุณครู นักเรียน และนักศึกษาทุกท่าน ที่มาร่วมพิธีในวันนี้เป็นอย่างสูง และขอให้ทุกท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพ